สวัสดีพิธีกรคู่
ครับ
คุณตุ๊ก
นุกธนด
เอ้
ล
วันนี้อยู่กับพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดครับ
ครับผม
มีศิลปินรับเชิญมาด้วย
ครับ
มากมายครับข้างเลยทั้งเอสพีทั้งสิงห์เรคคอร์ดด้วยนะครับวันนี้วันนี้มีกิจกรรมดีๆที่จะมาร่วมเล่นกับพี่ๆทางไลฟ์สดใช่นี่อ่ะชูก่อน
มากมายก่ายกอง ครับผม อ่ากิจกรรมดีๆ โอ
นี้่
อยู่ด้วยกันไม่เท่าไหร่ไข่ซะแล้ว
อะไรเนี่ย อะไรไข่อะไรโอ้ยไข่อะไร นี่คือดวงจันทร์ตามตามคอนเซ็ปต์ของพวกเรานะครับในวันนี้จะเป็นดวงจันทร์ที่อยากที่จะแจกพี่ๆทุกคนทางไลฟ์สด
ครับดวงจันทร์
live stream เลยนะครับมีสิบดวงด้วยกันพร้อมกับลายเซ็นพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ด
ครับผม ว้าว
สิงห์มิวสิกเซ็นไหมครับ
ผมผมก็ต้องเซ็นอยู่นะผมหน้าด้านผมเซ็นอย่างเดียวครับค่ายไหนผมเซ็นอย่างเดียวครับ
โอ้ มีแจกอยู่สิบรางวัลโดยสิบรางวัลนี้จะให้พี่ๆทุกคนร่วมเล่นกิจกรรมคือ
ครับ
หนึ่งคอมเมนต์ให้พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดว่าประทับใจอะไร
ครับ
สิบรางวัลนะครับ
ว้าวสิบรางวัลคือให้พี่เขาคอมเมนต์
ประทับ ใช่ว่าประทับใจอะไรในพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดสิบรางวัลเลยทีเดียวนะครับวันนี้
ครับผม
คือแจกสิบลูกพร้อมกับลายเซ็นพวกเราทุกคน
อ่า
จะส่งถึงบ้านครับคุณนุกเป็นคนจะส่ง
ครับ
เอาเอาเลย เนี่ยนะครับก็ร่วมคอมเมนต์ได้แล้วนะสวัสดีทุกทุกท่านเลยทุกทุกท่าน
ครับ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์สดนะตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับหนึ่งหมื่น
สิงห์เรคคอร์ดมีกิจกรรมดีๆอ่าก็คืออันนี้ครับผมดวงจันทร์
ใช่ครับ เย
ดวง้จันทร์สวยๆนะฮะก็จะให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ไหนที่ถูกใจก็จะได้รับ
ใช่ครับ ใช่ รับรางวัลไป
ดวงจันทร์ไปถึงบ้านเลยอ่า
ใช่ครับผมมีอยู่สิบรางวัลเลยนะสิงห์เรคคอร์ดวันนี้จัดเต็มเลยตั้งแต่โชว์แรกเลยคุณได้ดูไหม
ครับ ครับก็ต้องบอก ก็ต้องบอกก่อนว่า
อ่า
ใครที่ได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวโอนมาบัญชีของพี่สิงห์นะฮะโอนค่า
ครับ ค่าส่ง
ค่าส่งนะครับคนละสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาท <laughs> คุณส่งอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
พูดเล่นพูดเล่น อะไรนะคุณจะพูดอะไรนะเมื่อกี้
ก็ วันนี้คุณอ๋อโลโลโล
ฮัลโหล
โอ้ แบดเบิร์ด อ่าเมื่อคุณได้ดูโชว์แรกไหมดวงจันทร์ดวงเดือนเป็นยังไงบ้าง
ก็คืออยากจะบอกว่าวันนี้โชว์ของสิงห์เรคคอร์ดอลังการมากๆคือวางมาตรฐานไว้สูงมากและทำให้ เอสพิกและสิงห์มิวสิกเขาจะไปยังไงต่อคุณ คุณทำอะไรคุณทำอะไรคุณทำจิตใจด้วยอะไร
ดวงจันทร์มาแล้วใช่ไหมพระอาทิตย์
ข้างหน้าผมกับเตตะกุลต่อเอาตรงๆนะ สิงห์เรคคอร์ดเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยคนดูคนคนเข้ากลุ่มเป็นหมื่นแล้ว สิงห์เรคคอร์ดข้างหน้าเหลือแต่ถอดกางเกงในครับตอนนี้
ไม่ ก็มันเป็นการเดินทางของความรักจากทุกคนเลย
อ่า แต่ว่าอันอันนี้พูดจากใจจริงๆคือสิงห์สิงห์เรคคอร์ดทำโชว์ได้ดีมากมีหลายช่วงหลายอย่าง
ก็เราคิดประมาณ สามปีอะโชว์นี้เนี่ยที่เราคิดมา
สามปีแต่มีมีเวลาเตรียมตัวกี่วัน
ครับ สองวัน
แต่ว่าแต่ว่าคิดไว้กี่ปี
สามปี
มุกแบบนี้คุณได้จากใครนะ
อุ้ย <laughs> มีกองแล้วนะ
ขอบคุณกองแล้วพี่นะ
เล่นโฆษณาเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
โฆษณาเมื่อกี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของตัวเองครับ
เสพมาเยอะหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่
ไม่ไม่ไม่จริงๆผมผมเป็นคนที่เรียบร้อยว่านอนสอนง่ายแต่งชุดเรียบร้อยแต่มาทำแบบนี้มันไม่ค่อยจะถูกกับนิสัยผมเท่าไหร่ครับ
เรียบร้อย โอ้แต่ชื่อ เอาก็ตามคอนเซปต์ไงที่ผมบอกให้คุณเป็นเด็กช่าง
โอ้เด็กช่าง
ใช่เด็กช่างแต่
เด็กช่างหล่อไหม ในสายตาคุณเอาถ้าที่ผมเป็นเนี่ยคุณว่าหล่อไหม
คือแบบว่าทำไมไม่ใส่เสื้อแบบตัวดีๆเด็กช่างอะ
เอาแล้ว
ฮะเฮ้ย
แล้วคุณว่า
มีคีย์บอร์ดด้วยว่ะ
<laughs> คีย์บอร์ดด้วย แล้วเอาผมถามหน่อยอ่ะ คุณคุณอาจจะไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่า ระหว่างที่ผมแต่งเด็กช่างนะคุณว่าผมดูดีไหม ใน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 สายตาคุณอะ
เด็กช่าง
อ่ะที่ที่เอาดูดูผมคนเดียวห้ามดูคนอื่น
ก็ ดูดีทุกคน
ไม่ผมเนี่ยผมเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอาดีๆเรามาเป็นพิธีกรแล้วนะต้องพูดอะไรพูดให้มันฉะฉานพูดให้มันชัดเจน
เออ ดูดีมากครับ
อันนี้อยากชมเฮาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิงห์ได้ขอรอบหน้าเดี๋ยว คุณนุกธนดลไม่มา อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราคัดเลือกสิบรางวัลเลยที่เรา
ครับ อ่ะย้ำย้ำย้ำอีกย้ำอีกอ่ะย้ำอีก
ใช่ หนึ่งความประทับใจที่มอบให้กับพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดครับ
ครับ อ่า
เราก็จะมีรางวัลดีๆตอบแทนใช่กิจกรรมครับ
อ่ามีรางวัลดีๆมีกิจกรรมดีๆให้ พี พี เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่ม หนึ่งหมื่น กี่คน
หนึ่งหมื่นสามพันท่านครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน ท่าน
ใช่
ได้ได้ร่วมสนุกแล้วก็ร่วมรับของรางวัลด้วยสิบคนนะฮะคอมเมนต์ที่ประทับใจ
ใช่ครับ
ที่ทีมงานจะได้เลือกสิบคน
ใช่ ใช่ครับผมเดี๋ยวผมว่าถึงเวลาสมควรแล้ว
อ่า เหรอ
นี่เป็นวงเก่าแก่วง
เอางี้แล้วกัน
ดึกดำบรรพ์วงฮะ
คุณพูดคุณพูดส่งวงเลย วงดึกดำบรรพ์เลยเหรอ
เออดึกดำบรรพ์
เอางี้
รู้จักเออ
คุณพูดส่งวงให้เขาให้เขาเล่นไปเลยเรานอนดูกันดีกว่าไหม
อันนอนดู
มา นอนดูนอนดูนอนดูกัน
ขอส่งเวทีต่อให้กับ
นอนดูนอนดู
พี่พี่วงวาบ